ซีอะไรนะ ซีบ้า
อะไร
ม้าลาย โอเค ตัวไหนอีกลูก อันนี้อะไรคะ
แม่
แมวร้องไง แมวร้องไง
แม่
แมว
เจ๊
อันนี้ตัวอะไร นี่ตัวอะไร อันนี้อะไร
ตาย
อะไรนะ
ตาย
กระต่าย แรปอะไร
บิน
แรบบิด
บิน
บิด โอเค อันนี้ล่ะ
แล้ว ให้
ตัวนี้ล่ะ
นะอา
จ้าง จ้าง จ้างกินอะไร จ้างกินอะไร
ตา
บานะ ช้างกินบานะ บานะ
เป็นลิงเนดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปี
อันนี้ ฮอนกฮูกตา
ตาเจ
ฮอนกฮูกเป็นไง
เปเว ตูตู
ตาโต
ตา ตา
อันนี้ล่ะ ตัวนี้อะไรคะ
หมู
ไหน
อุอุ
อูร้องอูดอูด
โต โตไหนอ่ะ โต
และอันนี้คือพี่ยีล่ะ
รับ
ยีราฟกินใบไม้ไหม กินใบไม้สูงสู้
ไม
ง
ตูตัว
หยิบหมาให้แม่หน่อยค่ะ หมา หมาอยู่ไหนหมา หมาหาหมาให้เจอก่อน โอเค ต่อไปหยิบพี่วัวให้แม่หน่อยค่ะ วัว วัว วัวค่ะ วัว หยิบวัวให้แม่ก่อน วัวอยู่ไหน
นี่ว่า
โอเค เอามาขอแม่ขอ ต่อไปนก
นี่
จิ๊บจิ๊บเหรอ
หนู
ไม่ใช่นก
หนู
อันนี้ไก่ลูก ไก่จิ๊บจิ๊บ ลูกไก่เจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบอ่ะ
ไก่ มา
เจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบ พูดลูกเจี๊ยบได้ไหม ต่อไปหยิบมา หยิบสิงโตให้หน่อย ไลออน ร้องยังไง ร้องให้แม่ฟังด้วย โอ้โห
หมู
อันนี้อะไรคะ
ตา
หมีแพน แพนอะไร
หยิหยิบบีบ
หมีแพนด้า เหลืออะไร เหลืออะไรและ เหลืออะไร
ลาย
เหลือซีบ้าม้าลาย เอามาโอเค
ลาย
เหลืออะไรสองตัว
ไหน
ไหนเหมือน หมูค่ะ หมู หมู หมูก่อน หมู
ไหน
หมู เอาหมูก่อน หมูอยู่ไหน หมูอุดอุดพริก มา
โต
ฮอนกฮูกตา
โต
โต
นี้
และก็เสือดาวตัวสุดท้าย เก่งมาก ตบมือให้ตัวเอง หมดแล้ว หมดแล้ว